เมื่อผมหยิบฮีโร่อย่างแม็กมาเล่นในการ solo rank ไปสู่ ID ที่ 2 ใน stream สดแถมยังโดน jungle ทีมตัวเองด่ายังไม่พอครับเรียวม้าฝั่งตรงข้ามยังบูลลี่ผมอีกครับ เกมก็เสียเปรียบหนักเดี๋ยวไปรอดูเลยครับว่าเกมนี้จะจบยังไง
ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้น100 ดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนๆตอนนี้ผู้ติดตามผม 100,000 แล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่ 200,000 ผู้ติดตามไปด้วยกันวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อน
ฝาก อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay เปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก
ที่สาย
การันตีจากผู้ใช้จริงถึง 300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย แล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่ Code MYRMIE001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับเบสจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย
โอ้โหยังจะตัดกันอีกเหรอ
คือเล่นก่อนจะมา stream ก็ไม่เคยโดนแย่งเคนนะครับ แต่พอผมมา stream เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆโดนแย่งเคนใน stream
แล้วเขาตัดจริงว่ะแกคิดว่าแกแย่งตัวข้าไปแล้วข้าจะไม่รู้วิธีแก้ทางเหรอหาตัวแป๊บไอตัวนั้นอยู่ไหนแล้วผมหาไม่เจอมันอยู่โหมดแท้งปะอ้าวผมหาตัวไม่เจอน่าจะไม่มีตัวนะครับนี่ไง ไม่ไงผมเจอแล้วตัวแก้เคนนั่นก็คือแม็กนั่นเองนะครับนี่ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยผมเอาฮาหรือเปล่าหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเบสเอาฮาหรือเปล่านะอันนี้วิจัยนะมันเอาฮาอะไรไม่เอานะไม่ได้เอาฮานะครับบอกเลยว่าของจริงครับตัวนี้
และนี่ก็จะคือ set item ที่ผมจะเลือกใช้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนในตัวเกมเอา
เรามาวิจัยตัวไหนเราก็ต้องรู้วิธีการแก้ทางตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรองเท้าลด cooldown ก่อนเลยนะครับเพราะว่าแม็กเนี่ยยิ่งลด cooldown มันมาไวมันก็จะยิ่งบินได้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเน้นไปทางของ damage ที่มีลด cooldown ด้วยนั่นเองครับถ้าถามว่าอาโกนี่คนดูอาจจะงงอาโกนี่ออกมาทำไมเวลากด ulti เนี่ยมันจะเผาเลย แต่ว่า wave แรกอะแม็กมันสู้เคนไม่ได้นะเบสบอกก่อนแต่เบสก็จะเคลียร์นะไม่สนเดี๋ยวค่อยแก้เอา concept เราอยู่แล้วเวลามาวิจัยตัวไหนไม่กลัวพลาดอยู่แล้ว concept ช่องเราเสียค่อยซ่อมมากันขนาดนี้ต้องได้แล้วล่ะผมว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็เป็นเคนโลตันนะไม่ได้เคลียร์ไว้ง่ายอยู่แล้วไม่ได้เคลียร์ไว้ง่ายอยู่แล้วบอกเลย
และจังหวะนี้เหมือนจะมีแรดลงมาแต่ผมอยู่กันเยอะ
โอเคได้ร้อยได้ไปแล้วครับ
พยายามประคองตัวเองให้เวล4อย่าเพิ่งโดนนะ
ผมจะกด skill 2รัวๆนะเวลาที่เคนโผล่มาผมจะเกี่ยวหัวนะครับแล้วเวลาที่เล่นแม็กเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าเฮ้ยตัวมันแบบมันมีประโยชน์อะไรบ้างครับเบสตัวมันอะนอกจาก1เปิดตาหาเคนหาลิงอะไรพวกนี้ได้แล้วอ่ะ2คือเขามีตัด heal ในตัวก็คือไม่ต้องออกตัด heal นะครับตัวมันสามารถตัด heal ในตัวเลย
ใช่ครับตัดฮิวไม่ต้องออก
แล้วเวลาที่เราตีไปเนี่ยสมมติเราตีไปอ่ะ damage มันจะไม่ใช่สมมติผมตีปุ๊บ เดินออกมา damage จบไม่ใช่นะครับมันจะมีการเผามันจะมีการเผาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้
และการเผานี้เป็น True Damage นะครับ
ชิ้นแรกผมก็จะออกไปที่ทางด้านของอาโกนี่นะครับเพื่อที่ว่าหรือจะออก spear ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา spear ก่อนจะได้แบบถึกๆนิดนึงนะเอาเป็น spear ก่อนก็ได้เอาไว้แบบมี damage ด้วยได้ cooldown ด้วยอะไรเงี้ยครับบวกกับรองเท้าลด cooldown ออกเอกมูลาตอนนี้เราก็เคลียร์เลนให้เรียบร้อยครับแล้วก็รอหาตัวเจ็บรอหาตัวเจ็บมีตัวเจ็บเมื่อไหร่แล้วก็จัดไปตอนนี้เวฟเปิด map ให้เพื่อนก่อน ให้เพื่อนรู้ว่าเคนมันไม่ได้ไปนะให้เพื่อนรู้เลยว่าเคนไม่ได้ไปนะส่วนเราก็ล็อกไปเลยล็อกเสร็จเรากดโจมตีเลยครับเพื่อนต้องตามถ้าเพื่อนเป็นงานเพื่อนต้องตามนะครับ คือถ้าเพื่อนไม่ตามก็คือเพื่อนไม่เป็นงานเพื่อนก็คือเพื่อนไม่เป็นงานนะ
คือเพื่อนต้องเล่นรอก่อนที่เราจะเหาะไปถึง
อันนี้ก็ถือว่าเราเปิดไฟให้ละแม็กเนี่ยมันเปิดไฟได้ด้วย
แม็กจึงไม่ค่อยนิยมสำหรับโซโล่เท่าไหร่
ก็คือเราล็อกมาขนาดเนี้ยเพื่อนยังไม่เล่นอ่ะก็ถือว่าไม่ควรละถูกปะ หนึ่งเลยเราเปิดตาให้เพื่อนมั่นใจแล้วว่าคุณจะไม่โดนเคนล้วงสองเราล็อกตัวนี้คุณก็ควรที่จะเปิดไฟรอแต่ส่วนใหญ่อ่ะเพื่อนใน solo rank อ่ะไม่ค่อยแต่ผมเอาไปเล่นกับคนดูใน70ดาวอ่ะ ก็ยังเล่นสบายนะเรียบร้อยครับ mage เราเดินแหลมนะเรียบร้อย
Mage เราโดนซีฟู้ดเรียบร้อยครับจังหวะนี้
มาครับลุยต่อไปครับตอนนี้ รอ13วิครับ ulti ก็จะมาแนะนำให้เคลียร์เลนเสร็จยืนในป้อมอย่างเดียวเลยครับ
เพราะว่าการที่แม็กออกไปเดินข้างนอกเนี่ยถ้าโดนปิดคือจบเลย
แนะนำว่ายืนในป้อมอย่างเดียวเลยอย่าออกไป
เพราะว่าแม็กเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าพลาดในเลนแล้วจะแก้ยากมากครับ
ออกไปเท่ากับอันตรายรอเคลียร์ข้างในครับรอ creep มันไหลมาอดทนหน่อยครับตัวนี้เพราะมันไม่ต้องเดินอยู่แล้วนะครับตัวมันไม่ต้องเดินมันเหาะไปเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบครับให้เขาเคลียร์ไปก่อนเลยไม่ต้องรีบจะให้เขาเคลียร์ไปก่อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราให้เขาเคลียร์ไปก่อนแล้วเราจะแบบไม่เอา creep เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่การให้เขา feed creep นะแต่เป็นการเคลียร์ทีหลังมันจะเป็นการเคลียร์ทีหลังที่เราก็ได้ creep ที่เราก็ยังได้ creep ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เบสจะเล็งไปที่โจ๊กเกอร์นะครับผมจะเล็งไปที่โจ๊กเกอร์ แล้วผมก็จะพิมพ์บอกว่าเจอกันผมจะบอกว่าเจอกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเป็นการอันนี้เป็นแบบว่ามีลูกเล่นนะครับอันนี้แล้วเบสก็ล็อกหัวเคนนะนี่ล็อกหัวล็อกหัว แล้วโดนเผาโดนเผา เป็นแบบลูกเล่น ให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเฮ้ย กำลังจะล้มอะไรอย่างนี้มีลูกเล่นนิดนึงเราก็สามารถที่จะ ยั่วยวน ฝั่งตรงข้ามให้แบบว่าหัวร้อนได้ยั่วยุอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์สำหรับคนที่ว่าง เป็น offlane สำหรับคนที่ว่างอยากจะเล่นแล้วขี้เกียจเดินอะไรเงี้ยนะครับแล้วหยิบมาถูก draft หน่อยก็สมมติล็อกใครแล้วคิดว่าเขาไม่รอดแน่ก็สามารถพิมพ์ไปว่าซีฟู้ดก็ได้ อันนี้ผมจะเกี่ยวหัวเดียวมะ ถ้าเกี่ยวหัวนี่ไม่ใช่อ่อนๆนะครับถ้าเกี่ยวหัวนี่คือ2จังหวะนะคือเกี่ยวหัวนี่คือเขาจะติด stun แล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับขอบอกเลยว่าถ้าเราเกี่ยวหัวใครไปแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามดิ้นไม่หลุดขอบอกเลยว่าดิ้นไม่หลุดนะครับตอนนี้สถานการณ์ถ้าเราไม่มั่นใจตรงไหนเราก็สามารถที่จะเปิด map ได้อย่างเนี้ยอันนี้เคนเขาจะเล่นอันนี้เคนไม่รอดเนาะ ผมก็ทำเป็นล็อกแรสแต่ไม่ได้ไปจริงนะ ไม่ได้ไปจริง คือล็อกให้เขาผวาแล้วก็กลับป้อมไปมันจะมีทีจริงทีหลอก ฝั่งตรงข้ามก็จะงงว่าไอ้นี่มาจริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็จะมาช่วยเพื่อนเคลียร์ creep นะครับเราจะเน้นไปที่ของลด cooldown มันจะได้บินได้บ่อยๆต่อไปก็เป็นไอ้นี่ครับอาโกนี่นะอาโกนี่เสร็จปุ๊บก็จะไปเกาะสะท้อนเกาะไฟอะไรอย่างเงี้ยครับเน้นไปที่การเผานะ
และเราค่อยออกเกาะมาตอนหลังครับ
เกาะสะท้อนเสร็จก็อาจจะไปกันเวทหรือว่าเคียวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยครับตอนนี้แรดเจ็บก็ไม่ต้องซีเรียสครับ12วิเขาหนีไม่ทันอยู่แล้วยังไงเรากด ulti แรดก็หล่นเลย ไม่ต้องซีเรียส ไอตัวไหนที่เจ็บๆไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวเบสจัดการเองเบสจัดการเองช็อตนี้ก็เดี๋ยวเรารอเล่นกับเพื่อนข้างบนเนาะให้ป่าไปรับให้นะครับ
แล้วก็พยายามกด XQ ปิดสกอร์
เล่น Max กับไม่ต้องออกไปเคลียร์ลึกถ้าออกไปเคลียร์ลึกคุณโดนตันได้คุณจบเลยตัวคุณไม่มี skill หนีคนเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับเพื่อนๆทันนะ
ใกล้จะถึงจุดเดือดของเกมแล้วครับ
อันนี้ก็ไม่ควรนะอันนี้แหลม อันนี้แอนเน็ตเราก็แหลมเนาะอันนี้ทอนก็แหลมนะถูกปะเขาหายหมดอันนี้ทอนยังถอยทันคือคนที่เล่นตัวนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่อ่าน map เก่งๆแล้วก็เคลียร์เลนก่อนค่อยไปแบบเราต้องรู้ว่าไม่ใช่เราเล่น Max ออกไปเคลียร์แหลมแล้วก็โดนข้างนอกก็จบถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วตัวมันบินไปไม่ต้องรีบ ผมจะล็อกไปที่เคนระยะประชิดเลยนะครับ โป้งตีไปตีไป combo มันก็คือเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวตีตีไปตู้มแค่นี้เกี่ยวสะบัดตีเกี่ยวสะบัดคือท่าหนึ่งนะเกี่ยวสะบัดคือท่าหนึ่งตีแล้วก็เกี่ยวสะบัดท่าหนึ่งตีนะครับประมาณนี้เป็นไงครับเขาแย่งเคนผมไปเป็นไงครับเป็นไงครับแย่งเคนไป 1-3 รู้วิธีเล่นก็ต้องรู้วิธีแก้ด้วย ไม่ใช่ว่าเล่นเป็นอย่างเดียว
ใช่ครับทุกคนสังเกตว่าเบสจะพยายามทำตัวเองให้พร้อมบินตลอด
นี่ก็คือการแก้ทางเคนในแบบ offlane ด้วยกันตอนนี้10วิเบสดูเลยข้างบนถ้าไอโตโร่เจ็บเนี่ยโดนผมแน่ผมให้เวลาหนี7วิ โอเคหล่นแล้วประมาณนี้นึกภาพออกปะเวลาที่เราเล่นเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละตัวเราก็จะจุดอ่อนเนี่ยอันนี้คือจุดอ่อนนะ
เคลียร์ creep ต้องระวังดีๆครับทุกคน
เนี่ยอันนี้คือจุดอ่อนนะครับแต่ผมก็จะเคลียร์เพราะว่าไอ้นี่มาช่วยละ
เห็นไหมครับเวลาแม็กโดนโถมเคลียร์ creep ลำบากมาก
ลอริออนมาช่วยแล้วไอ้เบสก็จะรีก่อนผมไม่รีบคือผมให้เวลาหนี ให้เวลาหนีเลยถ้าหนีไม่รอดเจอกันผมรีเสร็จ
โอ้โห อย่างร้ายเลยแหละครับอย่างนี้ทางด้านของไมอามี่
ผมหมายถึงว่า ถ้าหนีไม่รอดนะเจอกันเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนหมายว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนก็หนีไปเลยอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้ โอเคครับตอนนี้ผมจะเปิด map เช็คนะครับว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้างนะตอนนี้เรียวมะ ผมก็จะสามารถบอกเลยว่าเจอกันอย่างนี้ก็ได้คือแบบว่างจัด เห็นไหมเราสามารถล็อกฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็พิมพ์บอกเขาเลยก็ได้ว่าเฮ้ยเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะยืนติดอ้อยไว้นะเพราะเกิดว่าเคนกระโดดผมก็จะกด skill 2รัว
การสั่งเสียฝั่งตรงข้ามของผมเกรียนไหมครับเน
ๆอันนี้ถ้าผมจะไม่ให้เขาหายตัวได้นะ
่
ผมจะไปลาดคิว เรียบร้อย เนี่ยผมจะไม่ทิ้งอ้อยนะครับผมจะกด skill 2โหนเนี่ยผมโหนดักแร้เนี่ยอ้อยต้องรอดนะเห็นปะ เห็นปะอ้อยต้องรอดนะเห็นปะ นะ ไม่รอด เป็นไงครับเป็นการยั่วยุฝั่งตรงข้ามนี่เรียวมะบอกว่าได้ครับแน่ เป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนมึงไปพิมพ์ทำไม กูไม่เห็นมึงทำอะไรเลยโอ้โห ผมไม่น่าไปช่วยมันเลยว่ะ แซบอีหลีว่ะทำคุณบูชาโทษว่ะน่าจะปล่อยมันโดนไปเนาะดูดิแซบอีหลีจัดอะดูดิด่าผมด้วยนะผมอุตส่าห์ไปช่วยมันอะพีชีพเพื่อมันอะดูเอาละกันทำบุญผิดคนอะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ดูเลยครับทุกคนผมอุตส่าห์ไปช่วยมาพูดกับผมแบบนี้ซีฟู้ดจัด
เจอกัน พิมพ์ไม่ทันครับโทษที โอ้ยขอโทษครับพี่โอ้ไม่ขอโทษครับพี่ อันนี้เหมือนจะเริ่มออกนอกลู่นอกทางแล้วนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีอันนี้ไม่ค่อยดีแล้วอาจจะเริ่มออกนอกคอนเทนต์ไปหน่อยเดี๋ยวจะเริ่มมีอารมณ์กัน <laughs> ก็ต้องกลับมาอยู่ในร่องในรอย
อ้อยมันด่าผมอีกแล้ว
ก็ต้องกลับมาอยู่ในร่องในรอยก่อนนะครับ
เกมก็กำลังจะแพ้ครับทุกคนทีมเราไม่สามัคคีกันเลยโอ้ไม่ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงนะครับก็เลยพิมพ์แซวอ้อยไปร้องไห้เลยแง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 เป็นแบบปั่นๆหน่อยครับเขาจะได้อารมณ์ดีไม่รู้เขาจะอารมณ์ดีหรือหัวร้อนกว่าเดิมนะครับ
แต่จากที่เขาพิมพ์กลับมานี่ผมว่าไม่น่าจะอารมณ์ดีนะน่าจะร้อนกว่าเดิม
ทีมตัวเองก็ไม่เข้าข้างแถมเรียวมาฝั่งตรงข้ามยังพิมพ์มาเยาะเย้ยอีกครับบอกว่าถ้าเข้ามาโยนแบบนี้ก็มาเลยครับท้าทายมาแบบนี้มีเหรอครับว่าคนอย่าง
แงแงแง แล้ว
MYRMIE มันจะไม่ไป
เจอกัน
และจังหวะนี้ก็เข้ามาโหม่งกำหม่อมจังหวะนี้ครับแล้วแลโดนไฟฟ้าช็อตแบบนั้นกระเด็นออกไปทางด้านซ้ายแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับตอนนี้ใส่ตั้งโตโร่แล้วมีจังหวะที่จะเข้ามาเก็บคิวแต่ว่าเป็นอ้อยที่เก็บคิวไปก่อนจังหวะนี้เบสไม่ได้ครับ
เจอกันเด้วิธีสั่งเสียฝั่งตรงข้ามแบบ สั่งเสียแบบช้าๆนะครับเป็นการให้ฝั่งเป็นการให้แบบฝั่งตรงข้ามเตรียมใจไว้ว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยก็คือเรียกได้ว่าสั่งเสียอะไรเงี้ยครับเรียวมะเองอย่าแซบเองอย่าแซบเองอย่าเผลอเลือดน้อยละกันเรียวมะเองอย่าเผลอเจ็บละกันเรียวมะ
ใช่ครับพอนับตั้งแต่ตอนนี้เบสก็เริ่มจะเล็งเรียมาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเขามาซีฟู้ดกับผม
เองเจ็บเมื่อไหร่เองรู้เรื่องแน่
ใช่ครับคนดูถ้าเลือดน้อยเมื่อไหร่นะผมบอกแล้วว่าผมจัดโต๊ะจีนให้แน่
เข้าใจนะเรียวมะเองอย่ามีอาการถ้าเองมีอาการเมื่อไหร่นะ
แล้วดูครับเรียวมาก็ไม่ได้มีความหวั่นครับดันคลิปขึ้นมารัวๆครับท้าทายมาก
เองอย่ามีอาการให้ข้าเห็นละกัน
นี่แหละครับหน้าที่ของแม็กเคลียร์เลนได้พร้อมบินตลอดเวลา
เอาดิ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 
และช็อตนี้ผมก็กด ulti รอเลยครับทุกคนแต่เหมือนกับเราก็น่าจะยังจับเรียวมาไม่ได้แหละครับ
เอาดิเอาดิ โอ้ทำอะไรเรียวมะได้ไหมผมรออยู่
โอ้ถือว่ารอดตัวไปครับจังหวะนี้ทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ายังมี
ยังไงยังไงยังไงครับตอนนี้เริ่มเดือดครับเริ่มเดือด
ulti ผมกลับมาอีกแล้วครับ
เริ่มเดือดครับทุกคนต่อไปเป็นเกาะสะท้อนครับจริงๆผมว่าเกาะสะท้อนดาบแดงอะไรเงี้ยก็ work ครับ
หรือคนดูจะออกทอยก็ได้นะครับ
ยิ่งเราถึกๆอ่ะมันก็ยิ่งปวดนะยิ่งเอาเราลงไม่ลงอ่ะมันก็ยิ่งปั่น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 ไป
ใช่ครับเพราะว่าปกติแม็กก็จะล็อกตัวที่เลือดน้อยอยู่แล้วแล้วยิ่งเราอยู่ใน fight ได้นานๆก็ยิ่งดีแล้วจังหวะนี้เรียวมาเจ็บแบบนี้ก็สั่งเสียกันหน่อยละกัน
เจอกัน แซบหรอ แซบหรอฮะแซบหรอเมื่อกี้แซบใส่ผมหรอโดนไป แค่นั้นมาโยนแบบนี้มาเลยครับก็เดี๋ยวมาแน่รอก่อนอย่าพลาดเจ็บแล้วกัน
ดีแล้วจังหวะนี้เรียวมาเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนครับมาชมเราเวอร์แล้วครับนี
หรือเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะเพื่อนๆอาจจะอยากจะเล่นศัพท์ใหม่เพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องบอกว่าเจอกันก็ได้อาจจะบอกว่าซีฟู้ด
่
ในกรณีที่เพื่อนๆอย่างแรดอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้รู้ละ ถ้าอย่างแรดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน อย่างเงี้ย โอเคเขาไม่รอดแล้วผมจะเล็งไปที่เคนผมจะบอกซีฟู้ด อ้าว ก็คือเปลืองแบบ เครื่องยนต์มากอุตส่าห์ติดเครื่อง
โอ้โห ล็อกตัวไหนแล้วตัวนั้นดันหล่นไปก่อนอย่างเซ็งเลยครับ
ไม่ใช่ผมบอกแล้วผมหยิบแม็กมาไม่ได้ตัวตลกนะครับแต่ต้องหยิบมาให้ถูก draft ถูกปะ เบสบอกคนดูแล้วไม่ใช่ผมหยิบมาโยนมาอะไรไม่ใช่นะครับเราต้องหยิบมาให้มันถูก draft นะ
พิษสงของเคนน้อยลงเยอะเลยครับชาวย่ำกระหม่อม
แต่ถ้าเราหยิบมาถูก draft เราก็เล่นง่ายไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวโยนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆหยิบทุกตาล่ะตัวโยนแน่นอนครับ เรียมาเขายังเลือดเยอะอยู่ก็ปล่อยเขาหายใจไปก่อนแล้วในจังหวะนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับตัวเรามันไม่ต้องเดินอยู่ละ เราก็สามารถที่จะเตรียมคำพูดไว้ได้เราสามารถที่จะเตรียมคำพูดไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้เป็นการพิมพ์ผิดนะครับเราก็สามารถที่จะเตรียมไว้ได้ เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับถ้าอย่างเงี้ยเรียวมะก็เหมือนจะมีอาการผมก็จะกดละ ผมก็จะบอกเรียวมะแล้วว่าผมก็จะบอกเรียวมะว่าซีฟู้ด บินข้ามน้ำ
แล้วเลียวมาหล่นลงไปก่อนอีกแล้วครับผมเซ็ง
คือบางทีก็อาจจะต้องมาไวกว่านี้อันนี้คือแบบมันจบแล้วนะก็ เราไวกว่านี้นิดนึง นะครับโทษที <laughs> ต้องไวกว่านี้หน่อยอาจจะต้องไวกว่านี้หน่อยนะครับต่อไปก็เป็นดาบแดงครับคือชนทีเดียวคือแบบว่าหน้าขมำอ่ะคือแบบชนเรียวมะทีเดียวนี่คือแบบหมวกฟางหล่นอ่ะคือเอาแบบหมวกฟางที่ใส่อยู่นี่คือหล่นเลยอ่ะโป้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบบออกดาบแดงมาปิด damage ด้วยนะครับเพราะว่าแม็กเนี่ยมันสำหรับจบสกอร์อยู่แล้วนะครับเอาไว้จบสกอร์แล้วเราถึกขนาดเนี้ยเราไม่ก็รับรองว่าไม่โดนล้วงง่ายแน่นอนครับตอนนี้เรียวมาก็ไม่ค่อยพิมพ์แล้วนะครับเหลือเหมือนจะไม่ค่อยพิมพ์ละ ผมเปิดตาเลย ว่าไง ว่าไงเพื่อนตามไหมเพื่อนต้องตามนะถ้าเพื่อนเป็นงานเพื่อนต้องตามนะถ้าเพื่อนเป็นงานนะถูกป่ะ ถ้าเพื่อนเป็นงานเพื่อนจะตามXQ ลัดมาได้นะเป็นไงเห็นไหม แม็กเนี่ยเปิดตาได้เปิดไฟได้ ทำไมแม็กถึงควรจะออกของถึกๆบ้างเพราะอะไรเพราะให้น้องเขายื้อในไฟยิ่งยื้อในไฟได้นานก็เกี่ยวหัวได้หลายรอบถูกไหม อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยถ้าเคนโดดมากด2รัวๆเลยนะครับกด2รัวๆเลย นะครับเขาเล็ง carry อยู่แล้วเชื่อเบสเขาเล็ง carry เห็นไหมเบสเกี่ยวหัวจบเลย เห็นไหมเอาเคนไปเห็นไหม แย่งเคนไปเป็นไงเล่นไม่ได้เจอแก้ทางเห็นไหมต่อให้เขาแย่งไป แล้วเราก็บอกฝั่งตรงข้ามอีกสักหนึ่งทีก่อนที่จะจากลากันไปว่าซีฟู้ดนะครับ แค่นั้นแค่นั้น แก้ทางเคนง่ายๆครับโดยที่ ไม่ต้องแบบเหนื่อยเลยเราไม่จำเป็นต้องแบบเล่นโอเมน เล่นลิกเตอร์ ไม่ต้องครับเราเล่นตัวธรรมดาแบบนี้ ก็สามารถที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้แล้วนะครับเน่ เฮ้ยขอบคุณพี่แป้งนะครับส่งแพนด้าปีนต้นไผ่ให้น้องเบสขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระหว่างเบสกับอ้อยใครจะโอ้โหมันดันมาขึ้น MVP ที่ผมมาดิก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่อ้อยด่าเนี่ย ไม่รู้ว่าเข้าตัวเองหรือเปล่านะ <laughs> แซวแซวครับแซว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 ไม่มีอะไร ก็ไม่รู้ว่าไอคนที่ไร้ประโยชน์ที่อ้อยว่าเนี่ยมันได้2ดาวได้ยังไงครับอันนี้ก็ต้องฝากไปพิจารณาด้วยครับเนี่ย ไหนขอดูคะแนนคนด่าหน่อยดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือสากันครับแซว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 
ก็จบไปแล้วนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดติดตามและคอมเมนต์บอกเบสหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงและอยากให้เบสทำคลิปอะไรต่อนะครับทิ้งท้ายไว้อีกสัก2เรื่องนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติม
และขอ
ROV ฝากเติมที่พ่อมด Clever Pay นะครับใส่โค้ด MYRMIE001 ให้เบสด้วยทุกครั้งนะครับจะขอบคุณมากๆเลยตอนนี้คนดูก็ใส่ให้เบสแทบตลอดแล้วขอบคุณนะอีกหนึ่งเรื่องก็คือกดติดตามให้เบสแล้วหรือยังครับถ้ายังไม่ได้กดฝากด้วยนะเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้ามันจะได้แจ้งเตือนนะ